ไปกันที่ลีโอสเตเดียมนะครับคลอง3จังหวัดปทุมธานีนะครับรังเหย้าชั่วคราวของพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC ครับศึกไทยลีก 2 M150 แชมเปี้ยนชิพนัดที่ 21 ของฤดูกาลนะครับเราเปิดบ้านรับการมาเยือนของนักรบอยุธยายูไนเต็ดครับ 11 คนแรกของเชียงใหม่วันนี้ก็ถือว่าไม่มีสำเริงหางเชี่ยวที่ติดโทษแบนนะครับแล้วก็อธิวิทย์สุขช่วยนั้นลงเล่นแดนกลางนะครับสลับกับทัศนพงษ์หมวดดารักแนวรับใช้ชุดเดียวกับที่บุกยันเสมอขอนแก่นนะครับ มาดูนะครับเกมนี้เชียงใหม่จะล้างแค้นได้ไหมหลังจากเคยแพ้อยุธยามา 3-2 ในเลกแรก จังหวะลุยขึ้นมานะครับทีมเยือนนะครับโดยจักริดนิยมสุขจักริดจะยิงลูกนี้มามุมเหลือน้อยแล้วนะครับโดนบีบด้วยแหละครับเล่นยากไปหน่อย แต่มุมของเชียงใหม่ครับบัมบะเปิดเข้ามาขึ้นไปมงลูกนี้ยังไม่พ้นอันตรายแล้วครับแบร์นาโดเก็บได้จะยิงแต่ว่าโดนขวางเอาไว้ โอกาสของทีมเยือนอีกครั้งนึงครับสอดขึ้นมาแต่มากรพัฒน์นาดีจันทร์ครับถึงบอลก่อน อภิสิทธิ์โสรดาก็เปิดเข้ามาแบร์นาโดมงแต่ว่าไปโดนพวกเดียวกันเองนะครับแซดนี่โอริโคบ เอาแล้วครับมิลานบูบาโลกดด้วยซ้ายลูกนี้ไปเข้ามือกรพัฒน์นาดีจันทร์ ก็มาเป็นพักๆนะครับอยุธยา จังหวะนี้อธิวิทย์สุขช่วยยิงไกลแล้วครับบอลโด่งข้ามคานไปแบบได้ลุ้นเหมือนกัน นิดเดียวครับเจ้าอ้ำ เอาแล้วครับเรียวมาสุระเรียวจะหลบลูกนี้ยิงแต่ว่าโอ้โหก็ยังติดเซฟของทัศพิชาอักษรศรีครับ มาดีแล้วนะครับเรียวจบ 45 นาทีแรกนะครับยังทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่ 0-0 รูปเกมสูสีคู่ขี้กันนะครับ มาดูกันต่อในครึ่งหลัง ฟรีคิกของอยุธยาครับเปิดเข้ามาแล้วสอดมาแปะลูกนี้โอ้โหตัวสำรองนะครับ เอกชัยฤทธิพันธ์ครับแปะด้วยซ้ายข้ามคานไป มิลานบูบาโล เปิดลูกนี้เป็นทางด้านของยูบึงซูเลยครับเปิดกลับเข้ามาผ่านหน้าประตูไปโอ้โหกองหน้าชาวเกาหลีใต้ เอาละครับจะปั่นลูกนี้หลุดกรอบออกหลังไปแล้วครับมาได้ลุ้นนะครับเอกชัยคนเดิม เอกชัยอีกแล้วก็เปลี่ยนลงมานี่วูบวาบมากคราวนี้ซัดแต่ว่าเบาไปหน่อยแล้วครับกรพัฒน์ล้มตัวคว้าไว้ได้ โอ้โห เอาแล้วก็เรียวจะตักข้ามมาจังหวะนี้พินโยอินพินิตเลยครับมา คงจะลังเลเลยครับว่าจะยิงหรือจะจ่ายดีแหละครับบอลก็ออกหลังไป ทัศนพงษ์หมวดดารักก็เปลี่ยนตัวลงมายิงไกลลูกนี้ก็ไม่ได้ครับตรงตัวผู้รักษาประตู เอาแล้วครับโอกาสของอยุธยายิงลูกนี้โอ้โหอภิสิทธิ์เลยครับตัวสำรอง ว่าเชียงใหม่เกือบจะเสียประตูหลายครั้งเหมือนกันนะครับในเกมนี้แต่เรายังโชคดีและทดเจ็บมา3นาทีดูจังหวะนี้ของเรียวครับหลบมายิงลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โห 1-0ครับ มาเรียวมัตสึมุระครับโชว์เลยครับนี่ยิงอยุธยาได้ทั้ง2นัดเย่าเยือนเลย ลูกเก่งของเจ้าตัวเลยนะครับลากเลาะมาทางริมเส้นก่อนที่จะตัดเข้าใน ดูครับ แตะหลบมา2คนครับ ฉีกหนีมาแล้วยิง แล้วทัดพิชาเหมือนจะโดนบังด้วยครับไปไม่ถึงแล้วบอลค่อยๆกลิ้งเสียบตาข่ายเข้าไป ประตูที่12ของเรียวในฤดูกาลนี้ครับโอ้โหลุ้นหัวใจจะวายครับเพื่อนๆมาดีใจกันเต็มเลยเตะมุมลูกนี้โอ้โหเกือบเป็นลูกตีเสมอเลยครับแต่ว่ามิลานบูบาโลมงออกหลังไปแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับเป็นว่าพยัคฆ์ล้านนาล้างแค้นได้สำเร็จเอาชนะอยุธยาไป1-0นะครับรักษาพื้นที่เพลย์ออฟไว้ได้อย่างเหนียวแน่นนะครับนัดต่อไปเชียงใหม่ FC จะออกนอกบ้านวันพุธที่จะถึงนี้นะครับต้องไปเยือนราชนาวีนะครับที่สนามกีฬา ราชนาวีสัตหีบนะครับเวลา 19 นาฬิกาครับ